สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องแนะแนว Kru Jang นะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากน้องขวัญนะคะ ทักษพรสานนท์นะคะ ตอนนี้น้องขวัญก็ติดโครงการ เอ็ม ดี ศูนย์สอง นะคะ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ วันนี้ก็จะได้ให้น้องขวัญได้มารีวิวสามรู้ของ Kru Jang หน่อยนะคะ ว่าพี่ขวัญเป็นยังไง อยากให้พี่ขวัญได้แนะนำตัวเองก่อนนะคะ ผลการเรียน แล้วก็อยากให้พี่ขวัญพูดถึงว่าพี่ขวัญรู้ตัวเองได้อย่างไรนะคะ อยากให้พี่ขวัญช่วยเล่าเรื่องนี้ก่อนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวทักษพรสานนท์นะคะ ชื่อเล่นชื่อขวัญนะคะ ติดแพทย์ขอนแก่น โครงการ เอ็ม ดี ศูนย์สอง รอบ Portfolio นะคะ อันดับแรกนะคะ รู้ตัวเองก็คือดูว่าเราสนใจอะไร จากการเรียนในห้องนะคะ ส่วนตัวก็คือชอบวิชาภาษาอังกฤษ แล้วก็วิชาชีววิทยาค่ะ ที่มันเกี่ยวกับร่างกายมนุษย์ค่ะ ก็เลยดูว่าอาชีพอะไรที่มันจะได้ใช้สิ่งพวกนี้ที่เราชอบนะคะ แล้วก็มีแรงบันดาลใจค่ะ ก็คือ ส่วนตัวก็เป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการติวหนังสือให้เพื่อน การช่วยเหลือในด้านอื่นๆ แล้วก็สุดท้ายก็คือพี่สาวค่ะ พี่สาวเป็นแพทย์เหมือนกันค่ะ ก็ได้ไปดูโรงพยาบาลกับพี่ ก็ได้เห็นว่าทำงานอะไรบ้าง เราจะรับไหวไหม ก็จากที่ไปดูก็มีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ ว่าอยากเรียนแพทย์ค่ะ
นั่นก็คือตอนที่พี่ขวัญรู้จักตัวเองใช่ไหมคะ จากความชอบ แล้วพี่ขวัญรู้จักอาชีพ พี่ขวัญรู้จักอาชีพแพทย์ เรามองว่าอาชีพแพทย์เป็นยังไงในมุมมองของพี่ขวัญคะ
อาชีพแพทย์ในมุมมองของหนูนะคะ ก็คือเป็นอาชีพที่ได้ทำการช่วยเหลือชีวิตของคนไข้ให้เขาหายดีค่ะ มีการเข้าเวรตอนดึกอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ต้องมีความอดทน มีวินัย มีความรับผิดชอบ และที่สำคัญก็คือได้ทำงานร่วมกับบุคลากรการแพทย์ท่านอื่นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพี่พยาบาล เภสัชกร อะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ skill ที่สำคัญเลยก็คือการสื่อสาร การทำงานกับผู้อื่นค่ะ ซึ่ง ของพวกนี้เราก็สามารถฝึกตัวเองให้มีทักษะเหล่านั้นได้โดยการทำกิจกรรมที่โรงเรียนเข้าค่ายต่างๆค่ะ ก็สามารถฝึกตัวเองนอกจากจะเอาไปใส่พอร์ตได้ก็เป็นการฝึกตัวเองอีกด้วยค่ะ
คราวนี้นะคะพี่ขวัญผ่านมาแล้วเนาะรู้จักตัวเองไปแล้วรู้จักอาชีพทีนี้รู้รู้ที่สามก็ค่อนข้างสำคัญ คือรู้จักวางแผน พี่ขวัญวางแผนในเรื่องของ portfolio วางแผนในการที่จะสอบเข้าไปพี่ขวัญมีการวางแผนอย่างไรแล้ว แล้วมีท้อไหมและในยามที่ท้ออ่านหนังสือประมาณไหนเหนื่อยไหมเหนื่อยแล้วแล้วแก้ไขยังไงอยากให้พี่ขวัญแชร์ค่ะ
สำหรับการวางแผนนะคะ ก็ดูก่อนเลยว่า requirement ที่มหาวิทยาลัยต้องการคืออะไรบ้าง ก็จะมีคะแนนภาษาอังกฤษ คะแนน บี แมท แล้วก็ Portfolio ใช่ไหมคะ อันดับแรกเลยก็คือการที่เราเรียนในห้อง การทำกิจกรรมที่โรงเรียน ก็เป็นการเตรียม Portfolio ในตัวนะคะ แล้วก็การเตรียมคะแนนภาษาอังกฤษ ส่วนตัวใช้คะแนน TOEFL ไอ ที พี ค่ะ ก็ดูว่ามหาวิทยาลัยต้องการคะแนนเท่าไหร่ แล้วก็สอบไปให้ตามที่ตัวเองพอใจ แล้วก็ ตรงกับตามที่คณะต้องการค่ะ แล้วก็การเตรียมสอบ บี แมท นะคะ หนูเตรียมตอนประมาณม ห้าเทอมสองค่ะ ช่วงเดือนมกรานี่แหละค่ะ ก็เรียนทั้ง part หนึ่ง part สองมาเรื่อยๆ แล้วก็ทำข้อสอบเก่า สิบ ปีย้อนหลังค่ะ แล้วก็ทำ ห้า ปีสองรอบค่ะ ดูว่าตัวเองมีจุดผิดพลาดที่ไหน แล้วก็แก้ไขจนไปสอบค่ะ
แล้วแล้วแล้วเรื่องพอร์ตล่ะคะพี่ขวัญเตรียมพอร์ตยังไงมั่งคะเตรียมที่จะเอาพอร์ตตอนตอนที่ประสบความสำเร็จมีแนวทางการเตรียมพอร์ตยังไงมั่งคะ
สำหรับการเตรียมพอร์ตนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือเป็นกิจกรรมที่โรงเรียนค่ะ อันดับแรกก็ดู requirement ของมหาวิทยาลัยอีกครั้งค่ะ ว่าแบบเขาต้องการด้านอะไรบ้าง เช่น ความเป็นผู้นำ ความสามารถพิเศษ การทำประโยชน์เพื่อสังคม ความมีจิตสาธารณะอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ไปหากิจกรรมทำ อย่างโควิดอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยได้ไปที่ไหนใช่ไหมคะ ก็จะมีแบบจิตอาสาออนไลน์อะไรอย่างงี้ ถ้ามีเราก็เข้าไปทำค่ะ ส่วนมากส่วนตัวแล้วเป็นกิจกรรมที่โรงเรียนนี่แหละค่ะ ทางโครงการ อี พี โรงเรียนเบญจมาของเราก็คือมีกิจกรรมให้ทำตลอดค่ะ ก็ดูว่าเราได้ skill อะไรจากสิ่งนั้นบ้าง แล้วก็เอาไป อธิบายในพอร์ตได้ค่ะ
ช่วงโควิดที่ผ่านมาเราเราอยู่ในช่วงภาวะของสถานการณ์เนาะเอ่อโควิดอยู่แล้วพี่พี่พี่ขวัญเตรียมตัวยังไงคะกับกับการก้าวข้ามโควิดนะได้ช่วยช่วยรีวิวอีกครั้งค่ะ
ค่ะ ช่วงที่เป็นโควิดนะคะ มีการแบบอยู่บ้านนานๆ ช่วงนั้นเป็นม หกเทอมหนึ่งค่ะ แล้วก็จะสอบช่วงพฤศจิกายนใช่ไหมคะ ก็คือแบบจบ ปลายภาคเทอมหนึ่งก็คือสอบ บี แมท เลย ตอนนั้นก็คือช่วงกลางวันก็เรียนออนไลน์ค่ะ ทำการบ้าน ทำงานทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นงานกลุ่ม งานเดี่ยวอะไรอย่างนี้ก็ทำให้เสร็จตอนกลางวันค่ะ พอตอนกลางคืนมีเวลาว่างก็อ่านหนังสือค่ะ อ่าน บี แมท อ่านภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้วนๆไปค่ะ ทำข้อสอบอย่างนี้ค่ะ
อ่ะเราในฐานะที่ประสบความสำเร็จในการเรียนต่อก่อนเพื่อนเดือนมกราคมนะเรารู้ข่าวตั้งแต่เดือนมกราคมซึ่งยังไม่มีนาเราก็มีที่เรียนแล้วนะคะถือว่าพวกเราก็ประสบความสำเร็จฝากอะไรถึงน้องๆหน่อยค่ะในการที่จะเตรียมตัวว่าความสำเร็จมันรู้สึกดีไหมแล้วมันเหนื่อยเหนื่อยแล้วสำเร็จฝากอะไรถึงน้องๆด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับน้องๆนะคะที่ ต้องการเตรียมสอบมหาวิทยาลัย แล้วก็สนใจในด้านการแพทย์นะคะ รอบ portfolio รอบหนึ่งก็เป็นรอบที่ถามว่าทำให้เราแบบว่าได้รู้ว่าตัวเองมีความพยายามในการตั้งใจสอบมากแค่ไหน แน่นอนนะคะว่ามีความกังวลว่า เอ๊ะ จะรอบสามดีไหม หรือจะรอบหนึ่งดี ก็ จริงๆส่วนตัวหนูก็เตรียมไปทั้งคู่ค่ะ แต่พอสามเดือนก่อนสอบ บี แมท ก็คือมาทุ่ม บี แมท อย่างเดียวเลย ก็สำหรับน้องๆแพทย์นะคะ ก็ถ้ามีความตั้งใจแล้วก็ทำให้เต็มที่เป็นกำลังใจให้ค่ะ สำหรับน้องที่สนใจทางด้านอื่นๆ ก็ขอให้เต็มที่เช่นกันค่ะ ทุกคนทำได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องขวัญนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับน้องๆฝากไว้ในคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ